มาครับผมทีนี้นะไหนดูซิ setting ก็ save แล้วถูกป่ะล่ะครับผมนะนี่ได้รับ message จากตัวของแบบเป็นเรียกว่า professor กูกุยใช่ไหมถูกว่าว้าวโอเคฮะ เอ๊ะมันไม่มี full voice นะครับไอแฟรนไชส์โปเกมอนอ๋อผมว่าโปเกมอนมี full voice นะเนี่ยตายห่าแล้วผมเข้าใจผิดมาโดยตลอดเลยนะปู่ไปฝันมาจากไหนถึงคิดว่าโปเกมอนมี full voice เอ้า เกมสมัยใหม่เดี๋ยวนี้หลายๆตัวมันก็มี full voice หมดนะในเนื้อเรื่องอ่ะไอ้นี่เกมแบบเรียกว่าทำอะไรได้สูงสุดในโลกมันไม่มี full voice หรอพูดไปเล่นใช่เหลือเชื่อไหมล่ะเออเนาะ <laughs> เหลือเชื่อมากเลยมากเลยโอ้ผมนะโอเคโอ้ก็เหมือนเฟดไง That true though ไม่ใครอ่ะ อ๋อนี่แม่เราเหรอ <laughs> อุ้ยจะบ้าจริงเลยมันบ้าเลยไม่ได้แฟรนไชส์โปเกมอนกูว่าแล้วทำไมวีมันเยอะไอ้แฟรนไชส์หานี่รู้สึกตื่นเต้นมันจะได้เจอแบบโปเกมอนของอโลล่าน่ะจ้าแม่ตื่นเต้น นี่ตื่นเต้นนะที่จะได้เจอโปเกมอนอโลล่านะมาฮะเราอยู่ในตัวมาหมู่เกาะอโลล่านะเกาะสวยงามเราทุกคนไปพบเจอกันอยู่ทุกคนจะต้อง friendly แน่นอนเลยใช่ไหมล่ะ เดี๋ยวเราไปดูซิว่าแบบโปเกมอน friendly แค่ไหน
ไม่น่าโม้ได้ไงคะรับตัวเราก็ดาวโดจินแต่ออกไปทันตอบ้กับโปเกมอนครับ
ไปสำรวจกันเลยกันโอ let's go แล้วเราไปกลางคืนเลยเนี่ยนะ หรอ โปเกมอนกลางคืนเลยเนี่ยนะโอ้ my god มันก็ตอนดึกเลยอะอ๋อเพราะเป็นภาค Moon มันเลยเป็นกลางคืนเหรออ๋อหรอจริงป่ะผมเพิ่งรู้อ๋อหรอภาค Sun มันจะกลางวันเหรอครับผมอ๋อหรอไอ้เหี้ยเพิ่งรู้โอเค แล้วนี่อะไรลุงยืนทำอะไรอยู่อะ ทำอะไรอยู่ แล้วนี่ไปได้ไหม นี่ไง คือมีบางสิ่งบางอย่างพุ่งตรงมาหาคุณจากแบบเป็นหญ้าที่สูงนะ อะไรอะโปเกมอนเซ็ก โอ้โน เราเตะมันได้ไหมนะ <laughs> ผมพูดตลกตลกไปว่าคือแฟรนไชส์โปเกมอนอ่ะมันมี logic แบบประมาณว่าถ้ามันมีโปเกมอนตัวเล็กๆพุ่งมาแบบนี้เราไม่ต้องให้โปเกมอนเราสู้อะเราแบบว่าพวกเราถีบเราอะไรได้ไหม ทำอะไรอ่ะอ๋อมันไอ้นี่มันจะเห่าเราใช่ไหม แล้วไงอ่ะ โว้ come on เฮ้ยผมจำได้ไอแมวตัวนี้จำได้ว่าแมวไอโดมันดีอยู่นี่ ใช่ปะเอ๊ะใช่คนเดียวกันปะวะหรือว่าแมวมันตัวล่ำๆวะหรือว่ามันเป็นโดผู้ชายวะเราจำไม่ได้แล้วว่ามันไอที่อ๋อมันคนละตัววะไอตัวนั้นมันตัวแม่มดอะไรสักอย่างปะมันคนละ gen วะอันนั้นจิ้งจอกกันไหม จำได้แล้วไอจิ้งจอกอะไอจิ้งจอกที่มันเหมือนกับมันเป็นแม่มดอะไรสักอย่างอะ ไอที่พอมันเกาะ นี่นะ โอ้เนี่ยอันนี้เป็นญาตินะครับผมนะดรคุคุยครับผม ถอดเสื้ออย่างเงี้ยแหละนะ นี่เกมสำหรับเด็กจริงปะเฮ้ยเกมมันเด็กใช่ปะทำไมมันดู hyper sexualize จังวะมันถอดเสื้อเป็นโจโจ้อย่างงี้เลยเหรอมึงนะเนี่ยภาคนี้มันมีระบบรูปโปเกมอนด้วย What หรอ โอ้ยกูว่าเข้าใจแล้วทำไมภาคนี้คนอยากให้กูเล่นเยอะมันวีฟจริงอะเนี่ย โอ้โห โหมืดตึ๊บเลยเว้ยภาคมูนี่มันมืดมันก็มืดจริงนะเนี่ยมืดมากเลย อะไรอะ หน้าหนี โอ้ my god ฉันรู้แล้วเดี๋ยวฉันจะพาเธอไปที่โบราณสถานนะโอ้ยตายแล้วลิลลี่จัง เดี๋ยวพี่รีบวิ่งไปหานะคะ ไม่ต้องส่งร่างอีโวนะหรอกครับเล่นไปเรื่อยๆเอาให้สนุกดีกว่าใช่ไหม ไม่เป็นไรครับผมสนุกได้แน่ๆตอนนี้นะอุ้ยมันหลุดไปแล้วครับผมเนี่ย ไปแล้วโอ้ยโปเกมอนมันโซนเหลือเกิน อะไร นานี้ อุ้ยนกมาเว้ยเนี่ยน้องโดนลุมจิกนะตรงนี้ช่วยด้วยช่วยตัวเนบบี้ด้วยอะไรด้วยโอ้ได้เลยครับโอ้ย ตายไซโนเคียไอสเปโร่อ่ะมันโจมตีมันอยู่อ่ะหนูไม่ใช่เทรนเนอร์หนูทำไม่ได้โอ้ยเดี๋ยวผมทำได้ครับมาเร็วสเปโร่ได้ปรากฏตัวมานะแล้วเราก็แบบขว้างแมวน้ำไปฮะ ฮูซี น่ารัก ตายซะ ป้านกเยอะมากเลยมากฮะนี่เดี๋ยวฉันแบบโอ้ยบทพระเอกมากเลยว่าโอ้ยโม โน บูบูสิ นี่บังใครอะโอเค เอาละ อะไรอะ what ตัวอะไรวะน่ะ โคตรเท่นี่วะอ๋อน่าจะเป็นเทพผู้พิทักษ์ปะ น่าจะใช่มาคนนี้เป็นเทพเหรอฮะ จะจับโปเกมอนมาทำทีมไหม EXP เวลามันเล่นแล้วมันได้ทั้งทีมใช่ไหมถูกปะ แต่มันมีแต่โปเกมอนไม่เท่เลยอ่ะแต่ละตัวถ้าจะจับเดี๋ยวจับตัวเท่ๆดีกว่าเว้ยคือจับมาก่อนแล้วเอาไปขายฮะ ขายได้เหรอแป๊บนึงนะอ๋อมันขายได้เหรอเดี๋ยวพูดไปเล่น หรอ โอ้ยังกูนะครับผมเอาเว้ย <laughs> มัน คือมันอ่านกันจริงๆขายไม่ได้โปเกมอนขายได้ไงวะแล้วตรงนี้โดนแรปใส่แน่ไหมฮะแล้วจับไหม โอ้ยไอสัตว์เรามีโปเกมอนเท่าไหร่อ่ะแป๊บนึงนะ11ลูกโอ้ใช่ไหมอ่ะ ใช่ไหนก็ได้จับเผื่อไว้ไหมอ่ะจับเผื่อจับ เวล2เองอ่ะดูกระจอกอ่ะ ปึ๊บนี่ยังกูเป็นของกูแล้วมา นี่ยังกูสนะครับผม register อ๋อมันจะบันทึกแบบเป็นฐานระบบไว้อะไรไว้หรอวะอยากจะตั้งชื่อไหมตั้งครับตั้งเนี่ยหลายคนบอกว่ามันอ่านว่ายังกูสไม่อะมันอ่านว่ายังกูครับผมนี่ <laughs> มันอย่างเงี้ย ยังกู นี่อย่างงี้ฮะถูกแล้ว <laughs> ทีนี้นะก็คือเป็นเรียกว่าเทศกาลหมู่บ้านตรงนี้เนาะ เอาไงอยากดูกูกระทืบอีกวะตอนนี้ฉันมีเสียงเพลงในการแบบยั่วยวนอยู่ เอาสู้อีกแล้วเหรออ๋อใช่ไหมใช่ไหมอ๋อหรือว่าแค่นี้เป็นพิธีเหรออ๋อแล้วสู้เหรอหรือว่าอะไรนะสนไหมเอามามาสนุกกันนะลิเต้น มามึงโดนน้ำกูแน่ครับผมมาเอาโปเกมอนมาสู้กัน ชั่วไปอ่ะเป็นหัวนะตรงนี้มี2ตัวรอบนี้ เขาส่งเป็นปีจูมานะตรงนี้มาโดนแน่ครับผมตัวเดียวก็อยู่ใช่ไหมโอ้เวล6เลยเว้ยเยอะอยู่นะเนี่ยคือแบบปิจูก็ใช้ตัวชามนะครับผมเอาเว้ย ปิจูจะพยายามหลอกล่อเราใช่ไหมฮะแต่ไม่ ตายซะ เพื่อ นี่ตัวผู้ก็โดนยั่วได้เลยได้เนี่ย อันน่ะยั่วบ่อยแล้วนะ ทำไมซนอย่างงี้พี่จูเอาน้ำพี่ไป เรายั่วเขาแล้วเราต้องใส่น้ำอะ อาบน้ำตบมันบางอาจนี่ตบมานะเรียบร้อยฮะโอเคหัวส่งลิเตนมานะครับผมโดนตัวผู้เหรอฮะลิเตนก็คือเห่าใส่ครับผมนะนี่ฮะพยายามทำให้ตัวมาเป็น attack เราลด แต่ว่าเนื่องจากว่าน้ำเราแรงมากนะครับผมนี่เอาน้ำพี่ไป ว้า เรียบร้อยฮะนี่นะ เป็นไงล่ะถ่ายตังเอาตังมาซะ เราปล่อยน้ำแล้วเขาเอาเงินมาให้เราครับผม นี่คือโปเกมอนนะทุกคนนะ ศาสตราจารย์บอกว่านี่ลิลลี่ไหนพาตัวมาเป็นแบบเทรนเนอร์ยอดเยี่ยมคนนั้นมาหาหน่อยสิฉันก็เลยเดี๋ยวจะพาไปที่แลบของเขาอ่ะเธอก็มากับฉันนะโอ้ยครับผมหูลิลลี่โอ้ตามน้องๆแบบซินเดอเรลล่าหน่อยหน่อยอะแม่มา อ้าวแม่เนี่ยอ๋อแม่ให้เงินเราแล้วตรงนี้โอ้ยแม่ไม่ต้องให้เงินไร้สาระเดี๋ยวผมไปถังเงินแบบเป็นแบบคนข้างทางได้อะไรได้ฮะเนี่ยได้เพื่อนแล้วหรอโอ้ยเป็นเพื่อนที่น่ารักเหมือนกันนะเนี่ยที่เธอพบเจอมาเนี่ยขอบคุณค่าน้องเขินนะฮะ ชมว่าน่ารักนะ โอ้นี่อะไรเนี่ยแป๊บนึงนะดูเนี่ย อันนี้เป็นแบบเป็นบ้านด็อกเตอร์นะดูย้ายใหญ่นะครับดูข้างนอกดูไม่ค่อยใหญ่เลยเหรอวะ เอาอีหัวมาเป็นไงอยากโดนกูตบอีกว่าอูหัวอโลล่าแล้วไงทีนี้ ทำไมอะ มันมามองอะไรวะไอตัวหัวเนี่ยเจ๋งมากเลยใช่ไหมล่ะ อ๋อข้างบนเป็นห้องของน้องลิลลี่เหรอ แล้วพี่หัวมันมาแอบดูนะนี่มันแบบไม่ใช่นะคะมาที่ private โอ้เป็นแบบเป็นห้องน้องลิลลี่ตอนน้องไม่อยู่เราแอบไปนอนเตียงน้องได้เหรอจริงปะ หรอลิลลี่ดูแลตัวออกมาเป็นโบลูนะด้วยนะดูแลตัวเราด้วยนะจนกว่าเธอจะคุ้นเคยกับโลตอมอ่ะช่วยเธอแบบนำทางไปด้วยนะ นี่นะอ๋อลิลลี่ก็จะไปกับเราใช่ไหมตอนจากนี้ไปนะอ๋อรู้เปล่านี่นะเรียกว่าไปไหนมาไหนได้อิสระเลยนะโลตอมก็บอกแล้วเมื่อกี้แต่ว่า ลิลลี่อยู่ปะไม่อยู่ใช่ไหมโดนกูละ แล้วนอนตรงไหนอะนอนแบบนอนตรงนี้เลยเหรอนอนตรงโซฟาเนี่ยนะ โอ้แล้วน้องไปนั่งอยู่ตรงมุมนั่นคืออะไรนะ อุ้ยทำไมเสียงน่ารักจังตัวอะไรวะนะ What the fuck ตัวอะไรทำไมน่ารักจัง ตัวอะไรเนี่ย หน้าเย็น แถมสมัยก่อนเราเล่นแบบไม่มานั่งหนีตัวละครด้วยเล่นแบบเบียวซาโตชิอะ อยากเป็นเทรน โอ้นั่นครูเหรอนะใครอะ คนนั้นใครอะ ครูเหรอ คุณครูครับ คุณครูครับ ผมมีเรื่องอยากจะสารภาพคุณครูครับผมอยากจะจับโปเกมอนให้คุณครูได้ อ๋อคุณครูครับเฮ้ยใช่เหรอใช่เมียเหรอผมถึงแล้วเดี๋ยวเมียด็อกเตอร์ ด็อกเตอร์ทำไมมีเมียเยอะจังวะหยุด horny เนี่ยด็อกเตอร์บอกนะฮะ Stop horny ไปเข้าไปโรงเรียนดีกว่าเข้าไปแบบไถเงินเด็กดีกว่ามา โอ้โหอะไร ขอดูโปเกมอนหน่อยสิได้ครับ ได้ครับขอดูโปเกมอนหน่อย ดูซิว่ามีเขี้ยวไหมโง่ยไม่มีเขี้ยวครับมีแต่ขน <laughs> นี่นะ นี่เธออยากดูโปเกมอนที่บ้านเราไหมเออ โอ้โหมึงโปเกมอนอะ ถ้าเกิดว่าจะเคลื่อนไหวต้องมี PP นี่คือแบบเพนิสใช่ไหมมันก็เป็นโรงเรียนโปเกมอนเหรอวะ โหแม่งเลยคือเป็นคลาสอนุบาลของโปเกมอนเหรอวะล่ะเออ เอาไอสัตว์ออเตอร์โอ้โหไถเงินเด็กอนุบาล โอ้ my god holy shit มีสครูนะน้องเป็นเด็กอนุบาลครับผมเออ เป็นเมตาพอร์ตจะมาเดี๋ยวเราจะมาบูลลี่เด็กอนุบาลกันนะเดี๋ยวให้ตัวออกมาเป็นป๊อปปิโยเนี่ยพ่นน้ำมาแล้วหวังว่าจะโดนนะน้องจะโดนนะหวังว่าแบบใจนี่น้องด้วยนะนี่เป็นไงล่ะอะไรอ่ะ อ๋อเมื่อกี้มันโยนหินเหรอหรือว่าอะไรฮะ โอ้แม่งเอ้ยคิวเยอะเว้ย นี่ ยังไม่ตายเว้ยเออ โอ้นี่นะโปเปโลยูสพลาวโป่งเนี่ยเออเรียบร้อยฮะคุณจัดการเด็กอนุบาลเมียนะครับผมได้เงิน84 บาทแล้วผมไอ้เหี้ยใส่เงินเด็ก <laughs> นี่นะเออเดี๋ยวหนูใช้โอลาเบอรี่กับพี่นะคะ ไอ้เหี้ยโคตรเลวเลยเอาเงินแม่งมาแล้วเอาเบอร์รี่น้องมาอีกอ่ะโอ้ยสัตว์นรกมึงนะมึงแม่งแบบสู้กับเด็กไถเงินเด็กไม่พอและยังไปเอาเบอร์รี่เด็กมันอีกอ่ะ โคตรเหี้ยเลยเอาสินะว่า